คอนเทนต์ของเราในวันนี้เป็นเรื่องของ Grandmaster เอลดิกโวดัสครับผม หลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยแกนะ เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วถ้าพูดถึง Grey Knights เนี่ยคนจะคิดถึงอีตา ไดโก้คนนี้ซะมากกว่านะฮะ นี่คนนี้เลย เป็นคนที่แบบทุกคนพูดถึง Grey Knights รู้จักกัน แต่ว่า เอลดิกโวดัสเนี่ยครับ ไม่ธรรมดานะฮะ ตรงที่ว่า ถ้าไม่มีแกเนี่ยครับ กัลลิมานไม่ได้คืนชีพ คือการคืนชีพของกัลลิมานเนี่ยมันมีตัวแปรหลายอย่างมากต้องมีตัวช่วยเยอะมาก แต่หนึ่งในตัวแปรสำคัญที่ทำให้กัลลิมานคืนชีพได้ครับ คือตาเอลดิกโวดัสคนนี้ครับผม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็น Supreme Grandmaster ไม่ใช่เดี๋ยว เป็น Grandmaster อ่า ของ Grey Knights ครับ แล้วเขาสำคัญยังไงอ่ะ เออทำไมเพิ่งรู้จักปกติ Grey Knights มันก็แบบบทมันก็น้อยถูกป่ะ คือคนที่ไม่ค่อยรู้จัก Grey Knights เท่าไหร่แต่วันนี้เราคิดว่าเฮ้ยไอเนี่ยสำคัญกับเนื้อเรื่องเลยเอามาเล่าให้ฟังครับผม มาเริ่มเลยดีกว่า อันดับแรกครับให้ดูมินิก่อน หน้าตาแกเป็นอย่างนี้ นี่คือมินิของโวดัสนะครับ แกมีวีรกรรมอะไรบ้าง อันดับแรกเลยครับตัวโวดัสเนี่ย มันเป็นเหมือนกับศูนย์กลางพลังจิตของเหล่า Grey Knights ครับผม คือโคตรมุ่งมั่นตั้งใจมาก เป้าหมายของเขาคือการต่อสู้เพื่อวางระเบียบให้กับกาแล็กซี่ ทุกคนจะเคารพเขาครับผม ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาว Grey Knights เอง หรือว่า Space Marine chapter อื่นก็ตาม แล้วกระทั่งโรเบเต้กาลิมานเอง ก็ยังให้ความเคารพกับโวดัสนะครับ โอ้โห เฮ้ย นี่มันคนสำคัญนี่หว่า เป็นเป็นตัวตึงนี่หว่าทำไมกระทั่งกาลิมานยังให้ความสำคัญเลย เพราะเก่งๆจริงครับผม คือในอดีตเนี่ย แกไม่ได้เป็น Grandmaster ของ Grey Knights ไดโก้เนี่ยครับ ที่ทุกคนอยากจะฟังกันแทบตายเนี่ย คือตัวตึงครับผม คนนี้ เขาแบบเนื้อเรื่องมันเวอร์มาก โอเค แต่เดี๋ยวเราจะเล่าไดโก้มาหลังนะ ไดโก้เนี่ยก็คือ เป็น Grandmaster ของ Grey Knights อยู่ดีๆครับ ปะทะอะไรไม่รู้อะสงครามเยอะไปหมด แล้วก็ถูกดึงมาในมิติวาร์ปโดนคำสาปว่าเฮ้ยมึงอยู่ในในมิติวาร์ปไป แต่ว่า มันมีช็อตหนึ่งที่ตัวของวอร์ดัสเนี่ย ต้องช่วยไดโก้ครับผม สู้พวกปีศาจในมิติวาร์ปพอสู้เสร็จอะไรเสร็จปุ๊บแก ก็เลยโดนไดโก้บอกว่า เฮ้ย จากนี้ไปนะ แกจงเป็น Grandmaster ของ Grey Knights เพราะตูไปไม่ได้ตูอยู่ในมิติวาร์ปขอซัดพวกปีศาจให้หนำใจก่อน ประมาณนั้นคือใส่อารมณ์ไปนิดนึง แต่ก็หลักๆ คือ แกให้ตัวของวอลดัสเนี่ย เป็น Grandmaster ของ Grey Knights ครับ นี่คือประเด็นสำคัญเลย อ่ะ แล้วพอแกเป็น Grandmaster เนี่ย แกก็แบบ โอ้โห มุ่งมุ่งมั่นมาก คือแบบ ท่านอาจารย์ไรโก้ให้ความสำคัญกับเราขนาดนี้เนี่ย เราต้องเป็นผู้นำ เราต้องรักษาอุดมการณ์ขององค์จักรพรรดิที่ดีครับผม แกเป็นคนที่แบบว่า น่านับถือสุดๆในฝั่งของ Imperium นะครับ แน่นอนพวกสภาสูงไม่ชอบแก เพราะแกศรัทธาในองค์จักรพรรดิมากเกินไปแต่นั่นแหละครับ คนทำดีส่วนใหญ่ก็มักจะโดนพวกที่แบบหวังเกาะกิน มัน ไม่ชอบขี้หน้ากันอย่างนั้นแหละ คราวนี้ครับ วีรกรรมแกเนี่ยเด่นๆมีอะไรบ้าง ไม่นับที่แกไป fight กับปีศาจมิติวาร์ปกับไดรโก้นะฮะ มีอยู่สองเรื่องครับผมก็คือตอนแคมเปญของอันตามาครับ การคืนชีพของกาลิมาน และอีกหนึ่ง fight ครับก็คือ Terran Crusade ครับผมการปะทะกับแมกนัสเดอะเรดอ่า เอาเรื่องแรกก่อน ตอนแรกเนี่ยครับ ทาง Imperium เนี่ย ไม่มี Primarch คือแบบอยู่กันไปตามยถากรรมครับ Primarch มันหายหัวไปหมดแล้ว อยู่ๆครับก็มีคนที่บอกว่า เฮ้ยเนี่ยนะ เดี๋ยวเราจะคืนชีพกาลิมานให้ คนก็งงว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ กาลิมานนี่มันเป็น Primarch ที่ โคม่าอยู่ แล้วจะมาคืนชีพเป็นยังไงอะ ก็เลยมีกองกำลังหนึ่งครับ ที่ เต็มไปด้วย ผู้คนหลายฝ่ายมากเลย คือตอนนั้นเนี่ย Grey Knights เนี่ย fight fight กับพวกไอ Iron Warrior อยู่ พอชนะแล้วปุ๊บเนี่ย เห็นเลยว่ามีนิมิตของลางร้ายของจักรวาลอยู่ครับ มันเห็นนิมิตกันในหมู่ Grey Knights นี่แหละ แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่รอดแน่ๆครับผม Voldus ก็เลยต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อปกป้องจักรวาลเอาไว้ แล้วตอนนี้เนี่ยอันตามารีนโดนบุกจากพวก Chaos ครับ Voldus ก็เลยว่าเฮ้ยต้องไปช่วยอันตามารีนแล้วว่าไม่งั้นที่ดาวอันตามาไม่งั้นแม่งแตกแน่ๆจักรวาลเนี่ย ผลคือว่า ในการที่เขาไปที่ อันตามาเนี่ย ก็เจอผู้รอดชีวิตจากเคเดียครับผม ตั้งชื่อตัวเองว่าเป็นพวก Celestinian Crusade ครับ แล้วมีพันธมิตรก็คือคนนี้ฮะ เมียกาลิมาน ไม่ใช่ คือเดี๋ยวนะทุกคน แม้ว่าทุกคนจะเชื่อว่าน้อง ยานารีเนี่ย เป็นเมียกาลิมานก็ตาม แต่จริงๆ แล้วเขามองกาลิมานเป็นแค่ลิงนะฮะ คือ พวก เอลเดรีเนี่ย ต้องคืนชีพกาลิมานนะครับ เพื่อปกป้องจักรวาลไว้ คือจริงว่ากันว่าพวกเอลเดรีเนี่ย ชุบ Emperor ก็ยังได้อะแต่ถ้าเกิดชุบ Emperor เนี่ย เดี๋ยวพวกพวกเขาเองก็จะไม่รอดด้วยก็เลยชุบ Primarch แล้วกันวะ ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวว่าเฮ้ยเนี่ยนะมีมีมนะว่าเฮ้ยเยนารีกับ กาลิมานเนี่ยนะ เป็นเรือหลักของซีรีส์ Warhammer อันมืดมิดนะ แต่ไม่ใช่นะครับเขายังเรียกพวกกาลิมานว่า monkey อยู่เลยฮะ เป็นพวกลิง คือคุณคิดภาพไหมเหมือนคุณเป็นคนมนุษย์อย่างพวกเราเนี่ย แล้วไปชุบชีวิตกอริลลาขึ้นมาเพื่อปกปกครองผืนป่าครับ เราจะไปเด้ากอริไอไอกอริลลาไหม ก็ไม่ถูกไหม เพราะงั้นเนี่ย ตาม lore จริงๆเนี่ยเขาชุบเพื่อจักรวาล ไม่ได้ชุบมาเพื่อจะเอามาทำผัว โอเคอ่ะเคต่อครับผม คือการชุบชีวิตของ Primarch โรเบเต้กาลิมานเนี่ยมันยากมากเนื่องจากว่าพวก Chaos ต้องไม่ยอม เฮ้ย มึงกาลิมานจะฟื้นแบบกาลิมานมันมีพลังของ Dark God อยู่เฮ้ย spoil ไปเนี่ยอ่ะเป็นว่าพวก Primarch มีพลังพิเศษแล้วกันนะ พวก Chaos ก็รู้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 สึกได้ก็เลยพยายามขัดขวางสุดสุด ชีวิตเลยครับ แต่ว่าเยนรีกับพันธมิตรของโวดัสแล้วก็คนอื่นๆเนี่ย ก็พยายามทำกันจนที่ว่า คุบชีวิตกาลิมานสำเร็จ เมื่อชุบชีวิตกัลลิมานสำเร็จครับผมกัลลิมานกับ Grey Knights เนี่ยก็เลยเตรียมกลยุทธ์เพื่อทวงคืนอันตรามาจากพวก Chaos ซึ่งมันบอกเลยว่าเป็นสงครามที่โคตรยาวครับผมสู้กันเจ็ดเดือนครับคือคุณคิดสภาพคุณนอนโคม่ามาเป็นหมื่นปีอะแล้วคุณตื่นปุ๊บแม่งสู้สงครามเจ็ดเดือนต่อเนื่องเลยแบบเฮ้ยมึงจะบ้าเหรอ นั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่กาลิมานต้องเจอนะครับแบบไม่ไหวแล้วและแน่นอนกำลังสำคัญที่เขาต้อง พึ่งพาคือ Master Voldus ครับผม คือฟื้นปุ๊บเหมือนลูกไก่ออกจากไข่อ้าเจอ Voldus Voldus ช่วยไว้เพราะงั้น Voldus เราต้องให้ความนับถือคือไม่ขนาดนั้นแต่ก็ประมาณนั้นแหละ คือสู้กันมาตั้งเจ็ดเดือนอ่ะช่วยกันสู้อ่ะมันก็ต้องรักกันบ้างถูกป่ะให้ความนับถือกันบ้าง แต่คราวนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะสู้เจ็ดเดือนจนปลดปล่อยอันตมาจากพวก Chaos ได้แล้วเนี่ยสงครามยังไม่จบครับผม เนอร์เกิลได้ปลดปล่อยเชื้อโรคร้ายที่เรียกว่า The Sorrow หรือความโศกเศร้าเนี่ย ใส่ดวงดาวอันตมา คือชื่อ The Sorrow นะมัน Sorrow จริงนะเว้ยมันจะเจ็บปวดทรมานจนน้ำตาไหลอ่ะแล้วร้องไห้จนตาบอดอ่ะแบบเฮียทรมานแล้วน้ำตาไหลร้องไห้แล้วก็ตาบอด คือเนอร์เกิลไม่ได้มาเล่นๆแม่งกะเอาตายเลยครับ แต่ที่แปลกก็คือว่าที่ใดก็ตามที่กาลิมันไปเดินไปถึงครับผม อาการจะทุเลา น้ำตาจะหยุดไหลแล้วก็จะ กลับมาใช้ชีวิตปกติได้ ด้วยเหตุการณ์ดังนี้ครับทำให้กาลิมาเนี่ยพยายามเดินไปรักษาทหารให้มากที่สุดผู้คนให้มากที่สุดเพราะว่าเขาเชื่อว่าเฮ้ยเราจะเป็นต้องต้องช่วยเหลือผู้คน แต่ว่า ความเลวร้ายมันอยู่ตรงนี้ครับผม เนอร์เกิลแม่งไม่ได้โง่ มันวางยาไว้ โวดัสเป็นคนที่รู้ได้ว่าเฮ้ยผิดปกติแล้ว ถ้าเนอร์เกิลจะเอาจริงเนี่ย ไอ้พวกนี้ต้องร้องไห้จนตายกาลิมานโผล่มาก็ไม่ช่วยอะไร แต่ที่ กาลิมานโผล่ไปแล้วช่วยคนได้ก็เพราะว่า ไอ้ Plague God เนอร์เกิลเนี่ย ทำสิ่งนี้ ให้เชื้อโรคตัวเองครับเมื่อคนเจอกาลิมานอาการนี้ขึ้นกาลิมานก็จะ รู้สึกว่าเฮ้ยต้องต้องต้องอยู่ตรงนี้ถูกป่ะเพื่อรักษาผู้คนแต่มันเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจเว้ยเพื่อไม่ให้กาลิมานเนี่ยออกจากอัลตามาคืออ้ามึงอยากรักษาคนมึงอยู่ตรงนี้ไปตลอดกาลนานเธอเลยเหอะ มึงไม่ต้องไปช่วยจักรวาลแล้วมึงอยู่แค่รักษาคนให้พอแล้วนี่คือแผนของเนอร์เกิลครับผมแต่ว่า โวดัสเนี่ย เป็นคนทำให้กาลิมานตาสว่าง เมื่อรู้ว่าเป้าหมายของเนอร์เกิลคือการกักขังกาลิมานไว้ในอัลตามาด้วยความเห็นอกเห็นใจความ เห็นอกเห็นใจคือข้อผิดพลาดในจักรวาลนี้ครับ ถ้าเกิดคุณหวังว่าจะช่วยกันทุกคนนะครับ คุณช่วยได้แค่ดาวเดียวระบบเดียวอัลตามา แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะช่วยจักรวาลมากกว่านี้เนี่ยคุณต้องไปที่ภาพรวมมองภาพใหญ่คุณต้องพยายามช่วยทั้งอิมพีเรียมทำตามแผนของจักรพรรดิครับผม แล้วนั่นแหละครับก็คือเหตุการณ์ที่ทำกาลิมานตาสว่างแล้วก็ออกจากอัลตามามา โอ้จบเหมือนจะ happy ending ไม่ครับผม ไม่เลยครับ เดี๋ยวนะหารูปก่อน นี่แล้วกัน จบจากเรื่องของการชีพของกัลลิมานครับ มันก็กลาย เป็นเรื่องของ Terran Crusade ต่อครับผม คือ อันตมาไม่ใช่เทอร่าจักรพรรดิอยู่เทอร่าไม่ใช่อันตมา เข้าใจตรงนี้ก่อน เมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ถ้าอยากจะเข้าเฝ้าจักรพรรดิครับ ต้องเดินทางจากอัลตมามาเทอร่าวูก็ไกลอยู่นะ แล้วทำยังไงอะแน่นอนนะผมไม่เดินทางผ่านจักรวาลเข้า warp แม่งเลย Voldus ก็เลยอ่ะโอเคครับกูเป็นไซ psyker อ่ะเดี๋ยวกูนำทางให้ เปิดมิติปุ๊บอ่ะนำทางปุ๊บ คือกัลลิมานเนี่ยอยากจะไปดูว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นที่เทอร่าวะ แล้วองค์จักรพรรดิเป็นยังไงบ้าง แต่ว่า ตอนที่เขาจะไปเนี่ยสงครามอันตมาก็ไม่จบอ่ะ เขาต้องเลือกแบ่งกำลังไว้ช่วยอันตมาด้วยคือ ถ้าเกิดคุณแบบเฮ้ยไปกลับไปเทอร่ากัน เอากำลังทั้งหมดไปอันตมาแตก แต่ถ้าเกิดว่า เอากำลังทั้งหมดไปที่อันตมาเดินเข้ามิติ warp ไปโดนแดก <laughs> คือแบบแหม choice มันยากเนาะก็แน่นอนครับ ใครจะช่วยล่ะอิตาโวดัสอีกแล้วครับ คือโวดัสนี่โคตรมีบทบาททั้งเรื่องการชุบชีวิตคาริมา แล้วก็เรื่องของการพาคาริมานกลับเทอร่าเลยนะฮะ เดี๋ยวเรื่องพวก Terran Crusade กับการคืนชีพคาริมานเนี่ยเดี๋ยวไปทำคลิปแยกอีกทีนะ มันยาวมาก อ่ะต่อ ก็หลังจากรวมพลเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเนี่ย หลักๆก็เป็นกาลิมานกับโวดัสที่เป็นหัวหน้า แล้วก็มีพวกอันตรามารีนกับ Grey Knight เนี่ย ก็โอเคนะเป็นทัพที่แบบเหมาะสมที่จะไปลุยพวก demon ในมิติ warp แต่เมื่อคุณเข้า warp ครับผม พี่น้องที่คุณรักก็กลับมาหาคุณครับแม็กนัทเดอะเรสครับ Primarch แห่งทัสซีครับผม รออยู่แล้ว กาลิมาน มึงไม่ต้องคืนชีพมา ไอเด็กเวรมึงอยู่ใน warp นี่แหละ อยู่ตลอดไปเอา demon มาล้อมกรอบกะว่าเฮ้ยกักขังกาลิมานไว้ ต่อให้ฆ่าไม่ได้ก็กักขังไว้ที่นี่แหละวะทัสซีก็บอกไม่อยากให้กาลิมานกลับไปเหมือนกันครับ แต่ว่า ใน warp ครับผม เอลเดอรี่มาช่วยอีกแล้วอ่าแหม ก็จะไม่ให้จินได้ยังไงล่ะเยนารีช่วยขนาดนี้ครับ เอลเดอรี่มาช่วยกาลิมานนะผม รวมถึง Fallen Angel ที่ผมไม่แน่ใจเป็นพวก Fallen ของ Dark Angel หรือเปล่านะ อันนี้ไม่ชัวร์นะ แต่เอลเดอรี่มาช่วย ช่วยเทอรานเอ่อตัวของกาลิมานเนี่ยหลบหนีจาก warp ด้วยครับ โดยการขึ้นที่ผ่าน Webway โอ้โห เป็นเครือข่ายที่แบบทำให้เดินทางใน warp ได้อย่างปลอดภัยอ่ะ โอ้แต่พระอยากจะทำให้ไอ้โปรเจกต์นี้สำเร็จนะครับ แต่ทำไม่สำเร็จเพราะว่าโดนแม็กนัทแม่งเซตหย่อตอนโดนพวก Chaos God หลอก แต่คราวนี้ใช้เวทาง Webway ของเอลเดริครับผม ซึ่งเป็นช่องทางโบราณมากเลยมันคือคิดง่ายๆครับ warp มันเหมือนกับบึงขนาดใหญ่อะ แล้ว Webway คือเหมือนอุโมงค์ใต้ทะเลอะอุโมงค์ใต้ทะลุบึงอะวืบ กาลิมานก็บอกว่า เอ้ย เยี่ยมเอลเดริเปิด Webway ให้ก็เข้าไปใน Webway ผม แต่ว่า กัลลิมานเอะใจเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ แม็กนัทพี่ชายสุดแสนจะชันฉลาดของกูเนี่ยนะ จะปล่อยให้กูทะลุ Webway ได้อย่างง่ายดายขนาดนี้ แม็กนัทที่แบบ เกลียดกูเข้าไส้ขนาดนี้นะ จะปล่อยให้กูรอดไปได้ แปลกแปลก หรือจริงๆแล้วเนี่ย แม็กนัทต้องการจะแทรกซึมมากับกูด้วย เพราะถ้าเข้า Webway ปุ๊บทะลุไปเทอร่าวิวแม็กนัทก็โผล่ใจกลาง อิมพีเรียมนะครับ ก็เลยแทนที่จะไปโผล่เทอร่าผมก็เลยไปโผล่ที่ลูน่าแทนนะ ตรงนี้แหละครับที่เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า Terran Crusade โดยที่ว่าเป็นการเผชิญหน้าระหว่างแม็กนัทเดอะเรดพร้อมกับลูกสมุน Thousand Sons จำนวนมหาศาล แล้วมี Grey Knights ที่นำโดย Voldus เป็นกำลังสำคัญ รวมถึง Space Marine จำนวนมหาศาลครับ เข้าปะทะ Demon จนแบบสู้เละเทะอ่ะบึบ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 อ่ะ แต่สุดท้ายครับผม แม้ว่าจะ มี Demon นี้ขนาดไหนครับ มันใกล้เทอร่าไงก็กำลังเสริมจาก Imperium ก็มาช่วยผมแบบ เฮ้ย เดี๋ยวพวกนายตีที่นี่ใช่ไหมได้ เดี๋ยวเรามาช่วยด้วย แล้วกำลังเสริมจาก Imperium อะครับ มันดาวแม่ ดาวแม่เองเนี่ยครับ บอกเลยว่าถ้ามันมาแบบกำลังเสริมนะครับกำลังเสริมนี่คือตบกระเด็นหมดนะครับ บอกเลยดังนั้นเนี่ย แม็กนัทก็เลยล่าถอยไป กาลิมานก็เลยสามารถเอาชนะแม็กนัทได้รวมถึงพอเสร็จปุ๊บก็กับพันธมิตรครับ ก็กลับเทอร่า ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ หนึ่งหมื่น ปีนะครับ ที่ไพมาดกาลิมานได้เข้าเฝ้าเป็นการส่วนตัวกับองค์จักรพรรดิ เมื่อกลับมาถึงครับกาลิมานก็ได้รับการคืนสถานะเป็น Lord Commander ของ Imperium ครับผม โดยที่ว่าเขาเนี่ย ให้ความสำคัญกับอัลดิกโวดัสมาก เพราะว่าถ้าไม่มีอัลดิกโวดัสกับกองมันเกไนนะครับ มาไม่ถึงเทอร่าแน่นอนนะผมดังนั้น นี่คือผลงานชิ้นโบแดงของอัลดิกโวดัสครับผม เขาทำสำเร็จเขาสามารถชุบชีวิต Primarch กาลิมานได้ จริงๆ คือไม่ได้ชุบเองนะ แต่คือเหมือนป้องกันไงทำพิธีปุ๊บจากเอนารีเอนารีแบบว่าชุบกาลิมานขึ้นมาว้าวว้าวว้าวไอไอโวดัสก็แบบสู้เต็มที่อย่าให้ไอ้คอสมาขัดขวางผม นี่คือผลงานชิ้นโบแดงเลย รวมถึงการที่เขาสามารถพากาลิมานกลับมาถึงเทอร่าได้อย่างปลอดภัยผมนี่คือสิ่งที่เรียกว่า อัลดิกโวดัสครับทำเอาไว้นะฮะ ส่วนใครที่อยากจะหาโมเดลไป ชาบูก็เชิญครับโมเดลนี้เลยครับ เอาเอาง่ายๆว่าถ้ามีอัลดิกโวดัสนะกาลิมานไม่รอด ชุบชุบก็ไม่ได้ ชุบเสร็จก็กลับเทอร่าไม่ได้ผมนี่คืออย่างที่บอก ตอนแรกไม่อ่านอ่านปุ๊บเช็ดเข้แม่งเนื้อเรื่องโคตรเท่ คือถ้านับกันในหมู่ของ Grey Knights อ่ะ อิตาเนีย บทเด็ดรองจากไดโก้อะครับ ส่วนไดโก้นั่นเรื่องมันเวอร์สุดชีวิตไปเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเล่าให้ฟัง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ พี่น้องทั้งหลายวันนี้ก็ เต็มที่มาก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับช่อง PaluckStudio ถูกใจก็กดไลค์ซับ subscribe ไว้ โอ้โห ลิ้นพันกันแล้ว แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ แล้วเจอกัน brother.